Last shift, I'll be out of this dump. Just got a few more hours. Move a few more boxes.
สวัสดีครับพบกับผม iix_FranK Gaming ในสาย Heller นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกมชื่อว่า Fear Lift นะครับ Fear Lift นะครับเป็นเนื้อเรื่อง ลืมเบา เป็นเนื้อเรื่องของ ในพนักงานนะครับ ซึ่งกำลังจะเอาเข็นกล่องอะไรสักอย่างนะครับ เขาให้บอกว่าไปเอากล่องอันนั้นมาหนึ่งตัว F แล้วก็ขับรถ โอเค จากนั้น ให้ไปวางไว้ตรงไหนตรงนู้นใช่ไหม โอเค โอเค แล้วก็จากนั้นไปเอากล่อง เอาออกมาหนึ่งตัว โอเค โอเค เดี๋ยว ขอกลับหัวแป๊บ มันไม่ถนัด แต่จอมันจะดู แล้วจะเอายังไงอะ อ๋อ โอเค โง่แล้วเกิน โอเค กดตัว E นะครับ กดตัว E กับ Q เป็นการ ขึ้นลงนะครับ แล้วก็ไป ฝั่งนู้นใช่ไหม จะได้เอาไปวาง เดี๋ยวใช่ไหม ใช่ไหม เอ๊ะ ใช่ลืม จากนั้นก็ กดตัว Q อ้าวไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ ไหนอะ อ้าว ยังไงอะแป๊บ งงละตอนนี้ โอเคสงสัยไม่ล็อกตรงช่องนะครับขออภัย <laughs> กดตัว Q กับ E นะ โอเคแล้วก็ กดตัว Q นะครับ ถ้าสุดแล้วเอาไปวางไว้ มีอะไรไหม แล้วก็อีกกล่องหนึ่ง เอา แล้วก็ใส่ช่อง ก็ เรียบร้อย ตรงไหนอีกอะ ตรงนู้นใช่ไหม เป็นวันงานครั้งแรก โอเค โอเค ตรงไหนอะ ตรงนี้เนาะ ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ ใช่หรือ อ๋อ อีกฝั่งหนึ่งขอโทษด้วย โอเค เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ อะไรกล่องแตก เดี๋ยว What is that ฮะ เดี๋ยว อ้าว เฮ้ย ใครหลุดกล่อง เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้ อ้าว ตรงไหนเนี่ย มันมืดอะ เข้าไปฝั่งนู้นใช่ไหม แต่มันมองไม่เห็นอะ อ้อมไปใช่ไหม โอเค โอเค อ้อม อ้อม เฮ้ย อะไรมันหลุดกล่อง What is it? เฮ้ย โอเค โอเค Here we go Here we go แล้วก็ หวังว่าไม่มีอะไรตัวมันมานะ แล้วก็ตรงไหนตรงนี้ โอเค กล่องตัวสุดท้าย โอเค เดี๋ยวดูซิ เดี๋ยวไม่ตรงล็อก โอเค ตรงนี้ อะไรมันรอยเลือดอ่ะ มีรอยเลือดด้วย เฮ้ย เดี๋ยว What? เฮ้ย เสียง ไม่รู้อะ คืออะไรอะ โอ้โห เพลงมาเลยเนาะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ว้าว มันบอกว่า get up
I don't think I've ever seen this label before.
ฉันไม่รู้ว่ามันคือกล่องอะไร เฮ้ย โอเค เฮ้ย เอาเวลาให้เรื่องอีกแล้ว ใช้ช่องเดิม แต่ไม่รู้ว่าเป็นกล่องอะไรที่มีคราบเลือดยังไม่ทราบ ยังไม่ทราบเลย เสียงเพลงมันหลอนๆมาเนาะ ผมไม่เคยกลัวอะไรนะ แต่เสียงสะดุ้งตกใจเนี่ยแหละ มันสำคัญ โอเค here we go อะไรอ่ะ มีฝั่งหนึ่งด้วย อะไรอ่ะ เฮ้ย ประตู อะไรเอ่ย โอเค โอเค คืออะไร ประตู Check out the door โอเค อ่ะ ไม่ใช่ทางนี้ ลืม กดยังไงอะ ยังไงอะ เขาบอกว่าให้เช็คตรงประตูยังไงอะ ยังไงอะ อะ อยู่ดีๆ โอ้โห ศพ เฮ้ย ศพ แม่เจ้า ผมเจอครั้งหนึ่งในเกม Food from Big Pig Pig เนาะ กล่องสุดท้าย มันเป็นยังไงอะ ยังไงอะ ว่า ยังไงดีอะ เดี๋ยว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 เราต่อขอเตรียมไว้พร้อมก่อน
Oh God,
อะไร
that's my name.
ฉันไม่รู้ว่า ว้า ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย